นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ 16 โซล่าอ้าปากค้างใจเต้นแรง มองเขาตาปริบๆ ไอซ์ค่อยๆคลายมือออกจากเธอในระยะปลอดภัย ก่อนจะหันมาพิงรถ ถ้าตกลงไปจะว่าไง รีบไปกันเถอะ ขอบคุณนะคุณไอซ์ที่ช่วยไว้ สำหรับเด็กกะโปโล ฉันยินดีช่วย ไอซ์ยักคิ้วขึ้นคร่อมรถ โซล่าฉีกยิ้มปลื้มใจ นั่งซ้อนท้ายจับชายเสื้อของเขาไว้เพื่อกันตก แต่มือของเขาเลื่อนมาจับมือเธอให้กอดเอวเขาทั้งสองข้าง โซล่าตะลึงงันเอาหัวพิงหลังเขาแก้เขิน ฝ่ายชายเองก็หน้าแดง ขับรถมาจอดที่ออฟฟิศ พี่เดินออกมาจากออฟฟิศพร้อมถือกล้องถ่ายรูป เจอไอซ์พอดี เขารีบยื่นใบประกาศส่งให้ไอซ์ อาทิตย์หน้าจะมีการประกวดจัดไร่สวย คุณสนใจจะสมัครไหมครับ เพราะตอนนี้ไร่เราก็ดีขึ้นเยอะ ส่วนเดือนหน้าจะมีการคัดเลือกไวน์จากทุกไร่ ถ้าจะส่งทางไร่ก็พร้อมพอดี พี่มองหน้าไอซ์ที โซล่าที ประกวดไร่ โซล่าทวนคำอย่างสนใจ อยากประกวดไหมล่ะ ไอซ์มองหน้าเธอช้าๆ ถามฉัน ฉันไม่ใช่เจ้าของไร่ แต่เธอเป็นคนบูรณะไร่นี้ขึ้นมาใหม่ ฉันให้เธอตัดสินใจ แน่ใจนะ ไอซ์พยักหน้ารับ งั้นฉันก็ไม่พลาดแน่นอน จัดการด้วยนะคุณพี่ โซล่าขยิบตาส่งซิกยิ้มกว้าง ไอซ์เก็บใบประกาศไว้ในกระเป๋า แล้วก้มมองนาฬิกาข้อมือ ก่อนอมยิ้มมองโซล่าที่ทำหน้าเหวอ พี่มองไอซ์ก่อนเอ่ยปากถาม ไปกันหรือยังครับ ผมติดต่อไว้แล้ว ไปสิ ไอซ์ตอบกลับ พลางคว้ามือโซล่าให้เดินตามพีไปขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่ไกลๆ สถานที่ท่องเที่ยวสุด adventure ขึ้นชื่อในจังหวัด ความสนุกท้าทายที่จัดอยู่รอบภูเขา สามารถเรียกความสนใจให้นักท่องเที่ยวไม่น้อย โซล่ากับไอซ์ลงจากรถเดินตามพีเข้ามาด้านใน โซล่าผลักพีกับไอซ์เข้าไปเล่นบีบีกัน เพื่อแข่งกับนักเรียนที่มาเข้าค่ายพักอยู่รีสอร์ทใกล้ๆ โซล่ายืนเชียร์อยู่ด้านนอกสนามกับวัยรุ่นหญิงที่เชียร์เพื่อนชาย ถ้าคุณแพ้เด็กนะ คุณต้องเอาปี๊บคลุมหัวกลับไร่เลยนะคุณไอซ์ โซล่าตะโกนแย่ เมื่อไอซ์เดินลงสนามกับพีอยู่ที่ฐานประจำที่ ไอซ์กระตุกยิ้มส่ายหน้าไปมาเริ่มเกม เฮ้ยแก คนนั้นหล่ออ่ะ เด็กวัยรุ่นสะกิดเพื่อนสาว พลางชี้ไปที่สนาม ตรงที่ไอซ์ยืนเล็งเป้าฝั่งตรงข้ามอยู่ ทั้งล้มลุกคลุกคลาน ทุกกระบวนท่าวิชาทหารงัดมาใช้หมด โซล่านั่งเหล่มองเด็กสาว ก่อนมองไอซ์ที่ยิงฝ่ายตรงข้าม สาวน้อยปรบมือชอบอกชอบใจ ดีใจทั้งที่เพื่อนชายตนเองเป็นฝ่ายโดนยิง เล่นเก่งชะมัดเลย สาวน้อยผมสั้นสูงยาวเข่าดี เกาะตะข่ายมองอยู่กับเพื่อน3คนที่ช่วยเชียร์โดยไม่สนใจโรงเรียนตนเอง ดูท่าสิ เท่มาก ขอเบอร์ดิ คนอะไรดูดีที่สุดเลย สาววัยรุ่นผมหยิกเขย่าตะข่ายอย่างคลั่งไคล้หนักจนโซล่ามองตาปริบๆกระตุกยิ้มตาม พีชิงธงรับชัยชนะแล้วเดินไปเปลี่ยนชุดกับไอซ์เพื่อออกมาหาโซล่าสาวน้อยทั้งหลายยืนตาค้างมองไอซ์เดินเข้ามาใกล้ถ่ายรูปดิ สาวน้อยส่งซิกกันแล้วหยิบมือถือขึ้นมาเนียนถ่ายไอซ์ที่เดินผ่านมาหาโซล่าพวกเธอเบิกตาโตอึ้งค้างเช่นเดียวกับโซล่าที่ชะงักกึกมองไอซ์ที่ส่งยิ้มพร้อมบีบจมูกโซล่าคุณไอซ์โซล่าปัดมือไอซ์ออกก่อนเหล่มองสาวน้อยทั้งหลายที่นิ่งค้าง ไอซ์ส่งยิ้มบางๆก่อนคว้ามือโซล่าเดินผ่านพวกเธอไป พี่ออกมาสมทบพาไปสนามโกคาร์ทไอซ์สวมหมวกกันน็อกให้โซล่าที่สะบัดหน้าหนีไม่ยอมใส่พีนั่งรออยู่นอกสนามพร้อมกล้องถ่ายรูปไอซ์สวมหมวกก่อนลากโซล่าลงสนามเลือกรถ คุณไอซ์ฉันขับไม่เป็นไม่เอา โซล่าสะบัดมือออกแต่ไม่พ้นเขาคว้าตัวเธอกดลงรถพร้อมล็อกสายเข็มขัด ไม่ยากหรอกเหยียบเร่งหมุนพวงมาลัยบังคับเหยียบเบรกเบาแค่นั้นไปเลยไอซ์จับมือเธอพร้อมบีบคันเร่งให้ปล่อยเธอออกไปก่อนตัวเองจะนั่งลงรถคันถัดมาขับตามไป อ้ายชนแล้วเบรกเบรกเบรกโซล่าแหกปากลั่นหักพวงมาลัยไปชนคนอื่นโทษค่ะตามไม่ทันนะมาดีดกะโหลกถ้าชนะมีรางวัลให้ ไอซ์ตะโกนบอกเมื่อขับผ่านหน้าโซล่าไป อะไรนะรางวัลเหรอหนอยได้เลยโซล่าหมุนพวงมาลัยกลับสู่สนามแล้วเร่งความเร็วตามไอซ์ทันทีพีลุกขึ้นยืนอยู่ข้างสนามมองรถของไอซ์แซงหน้าโซล่าเฮ้ยไอซ์เสียหลักร้องเสียงหลงขยับคันเร่งที่เริ่มตกข้างทางด้วยฝีมือของโซล่าที่พุ่งชนเขาหมุนติ้วเธอเหยียบคันเร่งจนมิดชนิดไม่นึกถึงเบรก อ้ายเบรกอยู่ไหนช่วยด้วยเบรกอยู่อีกอันครับคุณโซล่า พีป้องปากตะโกนบอกโซล่าขับผ่านเกือบวนอีกรอบเธอรีบเบรกทันทีจนหน้าทิ่มชนขอบสนามคนดูแลรีบเข้ามาช่วยเธอพาออกจากรถ โซล่าเดินออกมาวางหมวกหายใจหอบอย่างตื่นเต้นมองไอซ์ที่กำลังมองโซล่าด้วยสายตาที่ไม่พอใจมาแต่ไกล คุณไอซ์อย่าลืมที่บอกไว้นะ โซล่าทวงต่อหน้าพีที่งุนงง รู้แล้วนะ ไอซ์หัวฟัดหัวเหวี่ยงเดินออกบันไดขึ้นบันไดสู่จุดชมวิว พีพาโซล่าเดินตามไปจุดชมวิวทั้งสามมองวิวทิวทัศน์พีถ่ายรูปให้ทั้งสองเก็บไว้ด้วยกล้องในมือ ไอซ์มองนักเรียนเล่นล่องแก่งดิ่งลงจากเนินสูงเขาตบไหล่พีเบาๆส่งสัญญาณก่อนจูงมือโซล่าวิ่งอ้อมไปขึ้นด้านบนสุดหวังจะเล่นโซล่ารอดูนักเรียนที่นั่งเบาะทีละสองคนให้เครื่องยกไหลตามน้ำไปยังด้านล่างคนดูแลเชิญไอซ์กับโซล่าให้ขึ้นก่อน ถ้าฉันจับไม่แน่นมีหวังตกลงไปคอพับยิ่งกว่าตกหมอนแน่เลย โซล่าเหลียวมองด้านหลังตอนที่เครื่องกำลังยกเขาและเธอหลังจากลงเรือลำเดียวกันแล้วเธอก็ยกขาดิ้นไปมาอย่าหลับละไอซ์ฉีกยิ้มมองเธอ เบาะถูกปล่อยลงสู่เบื้องล่างพร้อมน้ำเสียงโซล่าแหกปากลั่นเต็มรูหูคนข้างๆเธอกรี๊ดตั้งแต่เริ่มปล่อยเบาะจนถึงด้านล่าง เธอลืมตาสะบัดหัวที่เปียกแล้วจับมือไอซ์ที่ฉุดเธอลุกขึ้นยังไม่ทันได้พักจากการเล่นโซล่าก็เหลือบเห็นบางอย่างเหลือบเห็นบาง